สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุคนนะครับกลับมาแล้วผมมีแนวบอกแนวว่าสวัสดีสามร้อยสุขุสุคน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจให้นะครับผมส่งรางวัลให้ในเด้อส่งให้ผู้อื่นนะครับผู้ให้ส่งให้ยายแซม
ให้ยายแซมแน่
ให้ป้าป๋าเพิ่นแหน่เด้อเพิ่นสิได้เป็น ซื้อ
เปิดขึ้นขนาดนี้ทั้งนี้แต่คนแพ้เปิด
คนละแพ้เพิ่นบ่
เออ
วันนี้ฝากงานด้วยนะครับผมมีงานสองงานเด้อมื้อนี้เด้อกับน้องยูริ ยูริกับก้องวายุมีสองงานครับมื้อนี้
วิ โทรศัพท์ใหม่หลอมทำไมเพิ่งเห็น
กล้องพูด อืม ไม่อยู่ไกลครับอาร์มครับตอนนี้เลย วันนี้มีไลฟ์สดนะครับบ่ายสามโมง จังใดก็ให้ไปให้กำลังใจกันเด้อ ความพูด ไว ให้ไง พ่อบอกแม่ สวัสดีครับสวัสดีครับ สีให้มันเหนียวให้หนังผม
ฮะ
คือสีให้มันเหนียวมันเหนียวบ่
ใช่มัน เห็นไหมมันมีน้ำหนักขึ้นไหมนี่ ขนาดยังไม่ได้ยีจะได้ไม่ต้องมายีผมหนูหนูเยอะไงลูก
ผมก็สิได้มีน้ำหนักขึ้น
มันก็เสร็จแล้วมันก็เห็นไหมมันก็เป็นทรงเลยนะนี่ มันขึ้นกับเราใด เป็นอย่างตั้งถามตั้งสอบกับว่า
เปิด จักบ่ฮู้เนาะ เปิดหน้าผากรับทรัพย์ แล้วเหรอแม่
ฮะ เลือกกันเลยดิเอามาละ
ปราดปราดอะไรนะถ้ำถ้ำหนึ่งเนาะคืออยู่ไกลนะ ป้าทำผมเองตี
ชัดเจน ส่วนมันเป็นมันเนาะ
เป็นหยัง
แต่ร้องเพลงตลอดเว้ยสว่าง อันนี้ตอนว่างทำอะไร เตะบอล
เตะบอล ไปออกกำลังกาย รอคูณสามแท้ว่าซั่น แม่นบ่ครับ ต้าวหยองแฮ่งหล่อเดะมื้อนี้
พัดก็วนเถอะ
โอ้ย ก้องวายุบ่ทันได้เอ่ยปากขึ้นซื่อซื่อดอก
ตอนแรกจุดเริ่มต้นเลยที่ร้องเพลงเนี่ย ทำไมถึงได้ร้องเพลง
โดนบังคับร้อง
อืม
ผมโดนบังคับร้องเพลง ร้องเพลงให้ฟังแหน่ ให้ห้าร้อย
ก็เลยร้องเลยดิ
ก็เลยร้อง ร้องให้มันจบเพลงห้าร้อย แล้วก็ร้องเป็นเทื่อแรก แล้วก็นั่งอยู่ข้าง อั่น เจ้าของค่ายเพลงบัดนี้ เขาเจ้าก็เลย อยากเฮ็ดเพลงให้ ก็เลยได้เป็นนักร้องอีหลี
อืม
เพลงแรกอยู่ค่ายเก่านะครับ เป็นเพลงที่โด่งดังในซุมื้อนี้ พี่ดิษ คิตตี้เอามาเฮ็ดใหม่ เพลงแรกที่ผมร้องเป็นเพลง บักสมองน้อย บ่สมองหยัง ใช้สมองน้อยๆ คิดเบิ่งคักคักเขายังฮักมึงบ่น่ะแหม เป็นเพลงแรกของก้องวายุ ที่ได้ปล่อยออกมาได้ประมาณสองแสนวิวแล้วก็ไม่ขึ้นเลย ว่าที่นี่ไอดิทก็เลยมาซื้อต่อ เอาไปเฮ็ดต่อ
เขาก็เลยเป็นล้านวิว
แม่นเราก็เลยได้เจ็ดสิบล้านวิว
อืม
เพลงที่สองก็เป็นเพลง Miss You Miss You เพลงที่สามก็เป็นเพลง สองล้อไม่สองใจ ร้องคู่กับฝ้ายเมฆา
ป้าเพลงก้องวายุเยอะมาก
อยู่ค่ายเก่า มีสามเพลง
แค่ได้ยินเข้ามาขอโทษเขาเด็
ล้านห้า
อืม
แค่ได้ยินคำว่าขอโทษ เป็นไงแม่
ให้กูด
ก็แค่ได้ยินคำว่าขอโทษก็หายโกรธแล้วเด้อคนนี้ บ่อยากให้เรื่องลงเอยจั่งซี้
เพราะอยู่นะ
เพราะอะไร
เพราะว่า
เพราะว่า แล้วล่ะบ่นี่ส่งนี่บ่แม่
อืมท่านเด็ดแล้ว
มันคือคือบักทุเรียนใช่ปะหมอนทอง
เอาห้องก็กินทุเรียนเนาะ
โอ้ย ชีวิตดูชีวิตดู
ชีวิตประจำวัน
อืม ลองให้ฟังแหน่ ร้องเพลงใดครับ ความ อันไม่ใช่ว่าเลยความทุกข์ใจทวีกัน ขี้แซกซุ่มแพ้บ่นี่ ความ
ปกติว่าเสียงเลยวันนี้ว่าถึงเลย เอาลูกของเฮาสา แสนระกำลำบากไอ้ปุ่นจันทร์เบิดที่ ตา ลูก
โอ้ยว่าไปตัดตายเลย คัน
เบิดหัก ตา
ขอร้องมาเอาลูกไป ก่อนที่
เขา บีบมาให้เป็นลูกผู้บริหาร ซี อี โอ
ที่เขาเฮ็ดผมได้นี่บ่
เอาเนียบๆไหม
อืม โอ้สิบ่ได้เป็น ซี อี โอ บ่ พ่อแม่เอ้ย ย้อนประสงค์อยากเป็นนักร้อง ผลสุดท้ายได้แบกของอยู่เมืองใหญ่ เวทนาเหลือเกินอัตคัดจนหลาย ผู้สาวเลยไปหาคนอื่น คนคิงสาปันว่าฟ้าพาใจ ในตอนที่ลูกจมหาแม่ เจ้าคือบ่ห่วงความรู้สึกลูกแน่สิทิมอายก็ได้ วาดเอ๋ยวาสนา สู้ มันสิมันสิแก้ว เบิดแฮงสิตาย ลูกกินข้าวบ่ได้ คันเจ้าเบิดฮักกับป่าแต่อา ก่อนที่อาย
เดี๋ยวซิโร่
สิตายบ่ฮู้
มันหล่อจัง
ขอร้องมาเอาลูกไป
ทุกคน เดี๋ยวจะได้ลงแล้ว
ก่อน ตาย
เดี๋ยวพาน้องๆแต่งตัวแล้วจะพาออกไปแล้วนะคะ
ครับผมอย่าลืมติดตามนะครับผมมื้อนี้เขาไปให้กำลังใจเขาไปอุดหนุนได้นะครับผมน้องยูริกับพี่ก้องแล้วก็พี่เต้าหยองนะครับผมฝากในเรื่องคำงานมื้อนี้แล้วก็มื้อแลงตีเขาสวนกวางนะครับผมอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมเข้าไปให้กำลังใจโตเกียวมิวสิคเด้อครับ
สิพา ลูก โอน อา ย อันนี้เขาข้อเพิ่น
เอา ฝากเนี่ย
ฝากด้วยนะครับพี่น้องฝาก
เว้าเลิกสิลงแล้ว
ฝาก ฝากสองงานเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามฝากไปเสียแรงเสียแรงใจในเด้องานบ่ายสามจักหน่อยนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไลฟ์ผ่านทางตอตอก้องวายุแล้วก็ยูรินะครับ จังไดก็ฝากไป หนุนอุดอุดหนุนในเด้อ